สวัสดีครับ แดดร่มลมตกแล้วครับวันนี้พ่อพงจะไปหากับข้าวเย็นแล้วครับ เอาเตรียมไว้ทำกับข้าวตอนเย็นวันนี้พ่อพงจะ ไปหาหน่อไม้ครับหาไม่ไกลครับไม่ได้เข้าป่าเข้าดงนี่แหละครับไปหลังบ้านพ่อพงเนี่ยครับพ่อพงปลูกไว้แล้วพ่อพงยกป่าไว้บ้านหมดแล้วครับ ก็เลยจะไปหาหน่อไม้หลังบ้านเนี่ยฝนตกมาแล้วครับช่วงนี้อาหารการกินก็หาง่ายครับ เยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวตามพ่อพงไป เก็บหน่อไม้ไปหาหน่อไม้หลังบ้านกันเลยนะครับไปครับอันนี้เราไปหลังบ้านกัน เดี๋ยวจะพาชมสวนในบริเวณข้างๆ ทางเดินเนี่ยครับแลนด์มาร์คที่พ่อพงทำไว้เนี่ยครับ ไป ข้างๆนี้เรายังไม่ต้องดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพ่อพงจะ ทำการเปิดคลิปอยู่ครับเกี่ยวกับ การชมสวนข้างบ้านพ่อพงเนี่ยรอรับชมได้เลยนะครับ อันนี้พ่อพงจะพาเดินไปป่าหน่อไม้ก่อน นี่หน่อไม้พวกนี้จะเป็นหน่อไม้ไร่พวกอะไรพวกนี้ยังครับ หน่อยังไม่เกิดหน่อไม้ไร่หน่อไม้ลวกครับ นี่จะเดินไปหลังบ้านนะครับ นี่เลาะกำแพงบ้านไปเลย แก้วมังกรกำลังเป็นดอกครับ ของกินทั้งนั้นแหละครับสองข้างทางเนี่ยครับ เดี๋ยวพ่อพงก็จะพามาดู ในคลิปต่อๆไปนะครับพ่อพงจะทำเป็นตอนเป็นตอนนะครับ เกี่ยวกับสวนครัวของพ่อเนี่ยครับ ว่า แต่ละที่เนี่ยมีอะไรบ้างของกินล้วนๆครับตามดินที่ว่างๆเนี่ยก็ไม่ว่างนะครับเดี๋ยวมันก็จะเกิดมาให้เรากินนี่ครับ มาถึงแล้วกอหน่อไม้ครับนี่ อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ พ่อพงปลูกไว้นานแล้วครับ ก็ได้กินตลอดเห็นไหมหน่อมัน นี่ครับหน่อไม้ไผ่เลี้ยง กำลังแทงหน่อมาเยอะเลยครับ นี่ครับหน่อไม้ไผ่เลี้ยงครับนี่ อยู่หลังบ้านพ่อพงนี่แหละครับ ยังมีอีกนะครับเดี๋ยวไปเลาะไปดูกออื่นก่อน นี่ครับกอนี้ก็ มีนี่ครับ เยอะเลยครับหน่อไม้ฝนมานี่ ของกินนะครับเยอะแยะครับไม่ต้องห่วงว่าจะอดครับ อยู่บ้านนอกเราก็ปลูกอยู่ปลูกกินอย่างนี้แหละครับ พ่อพงทำทุกอย่างนี่พ่อพงไม่ได้หวังขายนะครับ เป้าหมายของพ่อพงอ่ะพ่อพงก็คือ พ่อพงขอแค่ พ่อพงได้มีกินในครัวเรือนพ่อพงก็พอแล้วครับ คือเราไม่เอาเงินเป็นตัวตั้งแล้วก็ ไม่ได้เอาเงินเป็น ตัวชี้วัดนะครับว่า สิ่งนี้คือที่เราทำเนี่ยมันประสบผลสำเร็จแค่ว่าเรามีอยู่มีกินนี่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับ สำหรับพ่อพง นี่ครับ หน่อไม้เห็นไหมเยอะแยะเลย เดี๋ยวพ่อพงก็ จะเอาหน่อไม้พวกนี้แหละครับไปแกง นี่ครับหน่อไม้ที่พ่อพงปลูกไว้ครับปลูกไว้หลายปีแล้วแหละครับจำไม่ได้พ่อพงก็จะเอาออกเรื่อยๆครับ เอาลำมันออกเรื่อยๆไม่ให้ลำมันเยอะครับกอหนึ่งพ่อพงเอาไว้ประมาณแค่10ลำแค่นั้นแต่ละปี นะครับ พ่อพงไม่เอาไว้เยอะครับ นี่ บริเวณนี้ก็เริ่มออกนี่แหละ คือหน่อไม้ไผ่เลี้ยงครับพวกนี้กอพวกนี้ยังไม่เห็นหน่อออกมาเยอะ นี่มีกอนี้ครับ ที่ออกเยอะ นี่ครับ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงครับพ่อพงซื้อมาปลูกแต่ก่อนกอละ35 บาทครับนานแล้วพ่อพงจำไม่ได้3 กอร้อยครับ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงตอนนี้พ่อพงขยายไปสวนอีกแปลงหนึ่งเยอะแล้วนะครับ อันนี้อยู่ที่หลังบ้านนะครับเอากินง่ายเอาแกงง่ายส่วนแปลงโน้นก็ เยอะแล้วครับถ้ามีคนมา ซื้อก็ขายครับถ้ามีคน มาเยี่ยมมายามมีญาติมาก็จะแบ่งปันให้เอาไปกินครับ แล้วก็แบ่งพี่ๆน้องๆแถวๆข้างๆบ้านอะไรแถวเนี้ยครับ กินกันครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยครับคราวนี้มาตัดหน่อไม้กัน หนึ่งหน่อครับ นี่ครับอีก2หน่อนี่ครับพ่อพงจะเลือกเอาแต่หน่อที่ยาวๆนะครับ จะเอาไปแกง ส่วนหน่อสั้นก็เอาไว้ยังไม่ตัดครับ นี่ครับ นี่หน่อสั้นมัน นี่จะเอาแต่หน่อยาว นี่ครับ นี่ไงนี่นะครับ ครับนี่ครับ ได้เยอะเกินแกงแล้วครับเนี่ยแกงหม้อใหญ่เลยครับพ่อพงเอาแต่หน่อยาวๆครับคราวนี้หลังจากหาหน่อไม้ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวพ่อพงก็จะไปหาเก็บยะนางแล้วก็เก็บ พวกผักต่างๆที่จะใส่แกงอะครับ เดี๋ยวตามพ่อพงไป เตรียมเครื่องนะครับคราวนี้ในการแกงหน่อไม้กันครับ นี่ครับพ่อพงเห็นเห็ดหูหนูเกิดอยู่ริมรั้วเนี่ยครับ มันอยู่ขอนมะม่วงครับที่พ่อพงแต่งกิ่งมันตัด ต้นมันไว้ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะเก็บเห็ดหูหนู เอาไปใส่แกงหน่อไม้มาเก็บใบยะนางครับอยู่ในข้อกบครับนี่ อยู่ในข้อกบพ่อพง นี่ใบยะนางครับนี่ ใบยะนาง นี่ครับใบยะนาง เก็บพริกไปเป็นลูกโดดครับ ตะไคร้ครับ อันนี้ปลูกไปอยู่ ก็ยังไม่ทันใหญ่เท่าไหร่ครับ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ อันนี้คืออีลอกครับแกงใส่หน่อไม้ก็อร่อยแต่ว่าพ่อพงไม่เอาครับเพราะว่าเพิ่งปลูกไว้2 ปี มันยังไม่โตนะครับจะเอาไว้ขยายพันธุ์มันก่อนครับนี่ พ่อพงจะมาเก็บผักหวานนะครับไปใส่แกงหน่อไม้ครับ นี่ครับ ผักหวานยอดงามๆครับ ผักหวานครับเอาเพียงแค่นี้ครับเอาแค่พอใส่แกงครับ เก็บผักชะอมครับ ผักชะอมนี้ไม่ใส่เยอะหรอกครับเอาใส่น้อยๆก็พอ แค่พอให้มันได้กิน นี่ครับผักชะอม ปลูกเป็นพี่เลี้ยงผักหวานนะครับนี่ นี่ครับ ปลูกเป็นพี่เลี้ยงผักหวานเห็นไหมครับ อันนี้ต้นผักหวาน อยู่คู่กันกับต้นชะอมเนี่ยครับ ได้กิน2เด้งเลยครับ มาเก็บผักอีตูหรือว่าแมงลักอะครับผักแมงลักอะครับไปใส่แกงหน่อไม้ครับกำลังงามเลยครับ เด็ดยอดมันเป็นอะไรมีเยอะใส่เยอะๆนี่ครับ เดี๋ยวเก็บพริกอ่อนไปใส่อีกด้วย หลังจากนี้พ่อพงก็จะจัดการปอกหน่อไม้นะครับแล้วก็เอาไปต้มนะครับแล้วก็จะทำการแกงนะครับแกงกินในเย็นนี้นะครับส่วนวิธีการแกงเนี่ยทุกคนคงแกงเป็นอยู่แล้วครับเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนก็แกงหน่อไม้ กินกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็คงแกงเหมือนกันเลยครับพ่อพงก็ ขอไม่ นำเสนอในส่วนในการ ทำแกงหน่อไม้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว